ถ้าให้พูดตรงๆ คงไม่ได้มีใครคาดหวังความสวยงามจากคอนโดราคาล้านต้นๆอะไรมาก
และ
ห้องนี้คือตัวอย่างของการไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเข้าไปปุ๊บ
เปิดประตู
มุมแรกที่เห็นคือโถงทางเดินที่มีbuilt-in ตู้เสื้อผ้าเต็มผนังไปหมดยาวตั้งแต่ประตูไปจนถึงโซนนั่งเล่นปกติคอนโดงบน้อยอ่ะจะให้เฟอร์หรือตู้แบบแต่ห้องเนี้ยคือคิดมาหมดแล้ว
ยาว คือปก ธรรมดา
เปิดบานตู้ทีไฟติดมีช่องเก็บของซ่อนโต๊ะเครื่องแป้งต่อเนื่องกันแบบเนียนๆแบบตั้งใจแต่งมาก
เอง มี feel เหมือน
ไม่ใช่ของแถมแบบโครงการทั่วไปนั่งเล่นก็คือจัดวางดีนะ
โซนนั่ง
ไม่ได้ใหญ่เวอร์แต่ใช้พื้นที่คุ้มมาก มีโซฟาแบบเบาะจะนั่งจะเหยียดขาก็ได้ไม่อึด
เสริม
และสำหรับสายซื้อข้าวกลับบ้านนะ
อัด
มุมเคาน์เตอร์ติดกับโซฟาคือดีมากของเสร็จนั่งกินได้เลย
แกะ
ไม่ต้องเดินไปมาให้ลำบากห้องนอนยิ่งรู้สึกว่ามันเกินความคาดหวังเตียงใหญ่แต่ยังมีพื้นที่เดินไปเตียงเหลือๆเดินออกไประเบียงได้
พอเข้า จริง เดิน
และที่สำคัญคือวิวดี มองลงไปเป็นสระว่ายน้ำไม่ใช่วิวตึกอับๆเหมือนที่คิดไว้ตอนแรกค่ะไม่ถึง1.3
ไม่ แล้วรา
ล้านอะผ่อนแค่5,000ต่อเดือน เงินเดือน12,000ก็กู้จริงๆนะมันคือคอนโดที่เหมาะกับคนไม่ได้งบเยอะ
พูดได้
แต่ยังอยากได้ห้องที่ดูดีไม่อึดตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวัง
ตอน
แต่ตอนนี้เห็นห้องแล้วยิ้มมุมปากคุ้มวันนี้จะไปคุ้มวันไหน
ไม่